สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะ อี พี สามนะคะ กับการฝึกนักเรียนตูลูนะคะ อืมตอนนี้ นักเรียนของเราเดินรอบหมู่บ้านแล้วนะคะ โอ้โห อี พี ก่อนนี้คือตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นกับ รถตูลูเดินสวนกับรถนะคะ อี พี นี้มาถึงบ้านแล้วรีบเลย รีบเลยนนพ่อเสกให้กำลังใจอยู่ สู้ๆตูลูสู้ๆนะนน พ่อเสกยืนให้กำลังใจอยู่นู่นนะคะ อืม รถจอดอยู่ก็ไม่เห็นกลัวเลยตู <laughs> เห็นไหม เดี๋ยวก็ชินค่ะเดี๋ยวก็ชิน ชินไปเรื่อยๆนะคะ อ้าวนิ่งนิ่ง เก่งมากเก่งมาก เก่งมากๆเลยค่ะ เดินรอบหมู่บ้านมาแล้ว สุดยอดเลยตูลูของเรา ไปเจอวัวนะ อี พี ก่อนอันนี้เจอวัว เจอรถเนาะ ไปกราบหลวงปู่อุดมนะคะ จำหมู่บ้าน อืม ก็จะไปอาบน้ำใช่ไหมพี่ตู ไปอาบน้ำ เดินผ่านพ่อเสกนะคะนี้ อืม นอน คุณปู่ต้องยืนคุมนะ ดูพ่อเสก โอ้ โหดูผู้จัดการค่ะ รอบหมู่บ้านก็รอบด้วยนะคะ
เดี๋ยวมาตั้ง อีกคันหนึ่งโอ้โห ผู้จัดการของเรานี่ไม่ยอมห่างเลยนะครับมาถึงบ้านแล้วก็ยังดูดีอยู่เหมือนเดิมเลย
อาบน้ำกันต่อนะคะ ดูว่าจะถูเป็นอีกไหมนะคะ หลังจากที่เราทดสอบมาเข้าที่อาบน้ำ รอบสองรอบแล้ว เสียงรถก็ล้อมรอบทิศทางเลยตอนนี้รถไถนะคะไถนา เขาทำนาปลังกันต่อนะคะ ก็จะได้เสียงได้ยินเสียงรถไถแบบว่าอ้อมทิศทางเลยนะคะ โอ้โหขาที่ห้าออกมาแล้ว จะฉกคุณปู่หรือเปล่านะขาที่ห้า โอ้ยพออก็ เส้นสายไม่ค่อยดีแล้ว เดินกระเพกแล้วนะครับ รับรับรับ เอ้ นี่ วิชาขึ้นลงนี่ไม่ต้องฝึกนะเพราะว่าพี่ตูเราเป็นงานแล้ว แต่บางเชือกที่บางท่านที่ก็ซื้อมาจากทางภาคเหนือ ต้องมาฝึก ขึ้นลงขานะคะ ไม่เป็น เหมือนตอนเหมือนช้างของ ลุงเลนเนาะทองคำอะ คือต้องมาฝึกขึ้นลงนะคะฝึกขึ้นลง
สัญญากันแล้วนะ
สัญญาอะไรครับ
ห้ามลืมห้ามลืมสัญญาเลย
<laughs> คุณปู่บอกว่าสัญญาอะไรกับตูลูไม่รู้นะครับลืมสัญญาสัญญาว่าจะอาบน้ำเหรอ ถูเสาถูเสา อาบน้ำรอๆตู ดูนะว่าพี่ตูเราจะอาบน้ำ จะถูเสาไหม อากาศหนาวๆแบบนี้ ลมเย็นๆ
ไปสัญญาต้องเป็นสัญญา
อ๋อสัญญายังไงสัญญาอะไรกันไว้นะกับคุณปู่
สัญญาแล้วนะโอ้สัญญาแล้ว
เออเออ
ว่าต้องทำให้ได้ถ้าทำไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวแม่แม่ก็น้อยใจ
สาทำที่อาบน้ำให้แล้วเนาะอ้าวถูเร็ว โอ้ตัวว่าผมอยากเป่าเองนะเนาะ อาจจะให้ พี่ตูลูเรายืน อาบแดด <laughs> อาบน้ำอาบน้ำกลางแดดกลางแจ้งนะคะอืม ก็จะอบอุ่นหน่อยๆนะคะแต่จะถูไหม น่าจะไม่ถูนะคะนี่ลุ้นกันนะคะว่าจะถูเสาไหม ดูไปเรื่อยๆนะคะ ปู่ก็ฉีดน้ำให้ ถูหน่อยพี่โตถูหน่อย ไม่ถูแถมเป่าดินใส่อีกนะคะ โอ้พ่อเสกก็ยืนมองมานะครับ บอกโตทำไมถูไม่เป็น นอน อาปาก <laughs> อาปากกินน้ำ
อาปากอาปากจะให้กินน้ำทางสาย
เออยิงเข้าปากเรื่อยๆแล้วก็กันนี่เองแหละ ให้เขาจับสายใส่ให้ผู เหมือนจะอยากจับสายยางเลยนะ อ๋อตักเอาในสายยางนะครับตักเอาก็พัฒนาไปเรื่อยๆค่ะเนี่ยตักสายยางต่อต่อไปก็จะจับสายยางเข้าปาก
เข้าปากเข้าปากเลย
ต้องใช้เวลานะคะให้แม่ทุกท่านทุกคน ก็ แต่เวลาตักก็ตักเอาทีละนิดน้อยเลย <laughs> ไอ้เหี้ย ดู ดูมาตอนนี้นะครับ ตายสอนตอนนี้เอาพ่อเสกเข้าร่มแล้วนะคะ ตูลูมายืนอาบน้ำด้านนอกนะคะ หล่อมากหล่อมากคู่นี้โอ้โห ตัวดำแล้วนะคะได้โดนน้ำนะคะ อ่ะคลิปนี้นี่น่าจะไม่ถูกันละ ไม่ถูแถมเอา ขี้ดิน
สัญญากันว่าไง
เป่าตัวเอง
สัญญากันว่าไง
ไม่ถูแถมเอาขี้ดินเป่าตัวเองอีกนะคะ โน่น ฮะ เดี๋ยวเราให้คุณปู่นี่ได้อาบน้ำให้ตูลูก่อนนะคะทุกท่านเนาะ ตูลูก็จะได้เดินยืนอาบแดดเล่นขี้โคลน นะคะสปาผิว ไปในตัวก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะเดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะคะ อี พี หน้าไลค์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ